ครับหลังจากที่เพื่อน ช่องตะขบหวานครับทำให้นะครับ จุดลดเสียงนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับเป็นรังผึ้งข้างใน เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูครับ เป็นไงครับ เสียงเบาขึ้นไหมครับ ต่างกันเยอะครับลดลงมาได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย โอเคครับ ประมาณนี้ครับที่ขับไปคือรีบกลับบ้านครับฝนตกหนักมาก นะครับบรรยากาศ โอ้ตอนนี้ฝนเริ่มซาแล้วครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องบอนซ่าเลสซิ่งด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรจะถ่ายให้รับชมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมช่องของผม บอนซ่าเลสซิ่ง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ